โอ้ย นวล เออเพิ่นมาสมควรแล้ว สมควรแล้วแนวใดก็ได้ว่าพ่อเมียเอ้ย ลำกันมาตั้งแต่เป็นจนบ้าไก่สีเจงเฮียงข่อยกะอ่อนลง ไก่สีเจงไป อาดมานี่ลำหนึ่งทุ่ม อันนี้เที่ยงคืนแล้วห้าชั่วโมงแล้วบัดนี้
ไก่บ่ขันจ้าตัวพี่ผู้ใหญ่ ไก่บ้านหมู่เจ้าตายห่าเบิดแล้วติแน่ยังอยู่
ไก่มันเมาเบียร์เมาเหล้ามันนี่เหล้าหลายโพด เสียงผู้ดังโป่งโป่งขาเป็นทรงมาลำหนีขาพอดีสมควรมวนกันบ่จนลาสิได้ละเมื่อบ้านคนหลานในบ่อยู่พ่อเมียเอ้ยกลับขึ้นบ้านหัวหมูเมืองพยัคฆ์คง ละป่าป่านาเฮียงอยู่ไกลหาว่าพ่อใส่ได้ป่ากันไม่จังไปหาหาสัตว์ เป็นบุญหารุ่นจังไปจ้าง เรื่องสตางค์หน่อยคุยกันบ่ได้ว่าเด้อพ่อเด้อตอนนี้ถึงเวลา เมื่อทุกคนทุกทางงานเรื่องเสียงกันจึงทางนี้ทางนั้นเดือนพี่และหลวงตาทั้งศรัทธา ทั้งหลายญาใหญ่ทั้งหลายบ้านละลานบ่ลำขวัญสิ่งบ่าชายยิ่งจะได้สั่งเด้อพ่อเด้อทั้งผู้หน้าผู้หลัง ทั้งผู้ไก่ผู้ไก่ ไทยบ้านผู้สู่คน ทั้งประตูและแม่ต้นสานุ่มซุ้มสายคนทั้งหลายที่ฟังลำ ฟังลำ อยู่รำจุลานถึงสมันจึงลาแขนขาลวกจนนวลปองเอวหลับหูนอนจนว่าไก่สี่จริงปานนั้นกะบ่เศร้าจากปองเด้งปองเดาเต้นใส่ไปกะดีหาเวที หมอลำก่อนก่อนลำบอกจนลาบานลบลาก่อนเด้อเจ้า สาวเลียลาก่อนเด้อเจ้าบาซุมเฮาพอกันไหม เมืองพยัคฆภูมิพิสัยสาลากามให้ชื่อไว้ไก่ไก่ให้เดมากามปุระเมียป่าปะลังหาได้ไปยามตามอำเภอพยัคฆ์ทักไปกะบ่รู้กามปุระตั้งบนขึ้นว่าขึ้นมามัน มาได้ อยู่ จำไปเด้อพ่อผู้ใหญ่เด้อ บ้านซื้อบ้านหัวหมูเด้อบ้านซื้อบ้านหัวหมู เนียนหัว บ้านซื้อบ้านหัวหมูขึ้นตำบลก้ามปูอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยสาลากามให้ชื่อไว้ไข่ไข่ให้เบียยามเบียกินเขากินน้ำสากวนบ่เป็นหยังขันบ่สั่งวันรวบจังบกขันบางานนาเหมือนเวลาเพียงนี้ สวัสดี ผู้สุขการ ขอบพระคุณหลายๆคุณผู้ฟังทุกทุกท่านคุณผู้ฟังทุกทุกท่านเออโอ้ยโอ้ยงามนา จังห่วมกันโอ้ยปีหน้า พ่อกันใหม่ในเด้อพี่คนเอ้ย เออโอ้ยโอ้ยน้อโอ้ยน้อ นา ละนา